สวัสดีชาว Ts Mobile ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วงรายการเลือกใครดีนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะ หลังจากที่ตอนนั้นทำไปคลิปแรกนะครับ ก็เป็นระหว่างเหวินหยางกับลิโป้ แล้วก็คลิปที่ 2 จะเป็น ลิโป้กับเจ้าภูตปีศาจและ คลิปที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจูเก๋อกัวกับซูมาอี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้ว วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ดูว่าถ้าต้องเลือกสักคนเนี่ย เราจะเลือกใครดีนะครับ ระหว่างยาย นะกับ หานซิ่นนะครับ ขุนพลใหม่ที่เข้ามาเปิด meta 2.0 นั่นเอง นะ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ status กันก่อนนะครับ ขุน 2 ตัวนี้เป็นสายปัญญาทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้น status แน่นอนว่าค่าปัญญาต้องนำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของยายกันก่อนนะครับสำหรับยายเนี่ย ค่าปัญญาเริ่มต้นนะครับ พอจุติ 2 นะครับ ได้มาถึง 132 แต้มนะครับ และในส่วนของหานซิ่น ได้มาถึง 155 แต้มนะครับ ตรงนี้ผมให้หานซิ่นนำไป 1 คะแนนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของค่าโจมตีนะครับขุน2ตัวนี้ถือว่ามีค่าโจมตีที่ค่อนข้างจะ โอเคเลยนะครับ ไม่ได้ต่ำมากนะ ออกจากแนวไฮบริดด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของยายนะครับ ค่าโจมตีเริ่มต้น ให้มาอยู่ที่ 63 แต้มนะครับ และ หานซิ่นนะครับให้มาถึง 78 แต้มนะครับ อันนี้ผมให้หานซิ่นนำไปอีก 1 คะแนนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของค่าป้องกันนะครับ ค่าป้องกัน ยายนะครับ ให้มาถึง 76 แต้มนะครับ ส่วนหานซิ่น ให้มา 75 แต้มนะครับ อันนี้ ยาย ได้ไป 1 คะแนนนะครับนำค่าเดฟนะ โอ้โห ยายถึกกว่าหานซิ่นนะครับ 1 คะแนนนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของค่า HP กันบ้าง ค่า HP นะครับ ในส่วนของยายนะ ได้มาถึง 535 แต้มนะครับ และหานซิ่นนะครับ ได้มา 589 แต้ม อันนี้ผมให้หานซิ่นนำไปอีก 1 คะแนนนะครับ ผมมองว่าค่า HP เนี่ยถือเป็นอะไรที่ จำเป็นมากนะครับ ในการประลองหลังๆมาเนี่ย คือขุนมันยืนได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นขุนที่มีค่าพลังสูงเนี่ยก็จะได้เปรียบนิดนึงนะ และในส่วนของค่า SP นะครับยาย ทางเกมให้มาถึง217แต้ม นะครับและหานซิ่นได้มาถึง231แต้มนะครับอันนี้ให้หานซิ่นนำไปอีก1คะแนน นะ ทีนี้มาดูในส่วนของค่าความไวกันบ้างนะครับซึ่งขุนทั้งสองตัวนี้ มี skill จับ3เป้าแน่นอนว่าค่าความไวค่อนข้างจะต้องแบบว่า ถ้าจะต้องเลือกสักตัวแน่นอนจะต้องดูค่าผมคิดว่าค่าความไวเนี่ย น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้นะครับว่าเราจะเลือกใครนะในส่วนของยายนะครับได้ค่าความไวมา59แต้มนะครับและหานซิ่น ได้มา84แต้มนะครับอันเนี้ยผมให้หานซิ่นนำไปอีก1คะแนนนะ แหม่ต้องบอกว่าขุนพลเปิด meta 2.0 เนี่ย status นำยายทุกอย่างเลยนะครับยายเพิ่งได้1คะแนนเองทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ สิ่งที่ จะทำให้เราตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับว่าถ้าเราจะเลือกสักตัวเนี่ยเราจะเลือกอะไรนะ มาดูในส่วนของ skill โจมตีกันก่อนนะครับ skill โจมตีทางฝั่งยายนะครับในส่วนของ skill ที่1เนี่ย skill เนี้ยมีชื่อว่าจากน้ำแข็งหมุนวน อันเนี้ยขึ้นกับค่าปัญญานะครับ เป็นการทำ damage นะปล่อยน้ำกงจากน้ำแข็งออกไปนะครับ1เป้านะขึ้นกับค่าปัญญา และในส่วนของหานซิ่นนะครับเป็น skill จุติ2ครับท่านผู้ชม skill จุติ2เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเป็น skill ที่ทำ damage แรงที่สุดแล้วของธาตุน้ำตอนนี้นะนั่นก็คือ skill อาชาพิฆาตศัตรูนั่นเอง แต่ด้วยความที่ว่า skill อาชาเนี่ยมันขึ้นกับค่า damage มันก็เลยไม่ตรงสายกับหานซิ่นสักเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนกับว่า เป็น skill ประดับมากกว่านะหลังจากที่ถ้าเกิดหานซิ่นไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็สามารถใช้อาชาไปได้นะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะใส่ชุดให้หานซิ่นนะเป็นชุดโจมตีไปเลยเวลาลุยด่านลุยอะไรแบบนี้เราไม่เน้นความไวนะครับเราเน้น damage นะก็ใส่แบบชุด damage ทั้งตัวไปเลยก็ได้นะครับอาชาก็จะแรงเช่นกันนะ ในส่วนของ skill แรกนะครับผมให้หานซิ่นนำไปอีก1คะแนนนะครับเนื่องจากเป็น skill จุติ2นะครับ ถ้าขุนพลจุติ2ไม่มี skill จุติ2ก็กระไรอยู่นะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของ skill ที่2กันบ้างนะ อันเนี้ยเป็น skill หมู่ ของยายนะครับ skill หมู่มีชื่อว่าคณิงเยือกจิตนะครับ อันเนี้ย skill เป็น skill ทำ damage 10 เป้า นะเป็นการแบบปล่อยไอน้ำแข็งนะครับออกมานะ10 เป้าซึ่งไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับอันเนี้ยผมขอไปเทียบกับ skill จิตของหานซิ่นแล้วกันเพราะว่า skill จิตของหานซิ่นเนี่ย เป็น skill ทำ damage 10 เป้าเช่นกันนะครับ ของหานซิ่นเนี่ยจะเป็น skill ที่ปล่อยม้าออกไปนะครับ นะ คล้ายๆ skill หมื่นม้าทะยานแหละแต่อลังการกว่าเยอะนะครับ ถามว่าความแรงพอๆกันไหมผมมองว่าพอๆกันนะครับ2 skill นี้ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตอน patch ก่อนหน้านี้ คือต้องบอกก่อนว่า skill จิตหานซิ่นเนี่ยเป็น skill ที่เบานะครับ ก่อนหน้านี้มันเบา พอ patch หลังๆมาเขาได้เพิ่มค่าความเสียหายของ skill จิตให้หานซิ่นนะครับทำให้ skill นั้นมันแรงขึ้น นะแต่ยังไงพอทำ damage แล้วก็ไม่ได้ต่างกับคณิ้งเยือกจิตมากนะครับ พอๆกัน อันเนี้ยผมให้เสมอแล้วกันนะครับในส่วนของ skill หมู่ นะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ skill ที่ 3 ทางฝั่งยายให้อัญเชิญวาลีมา อัญเชิญวาลีผมมองว่าเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะครับณปัจจุบันนี้ เพราะว่าการต่อสู้หลังๆมาสู้กันด้วยสถานะล้วนๆนะครับ ใครลงมือก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเรามี skill อัญเชิญของยายเราก็จะรอดปลอดภัยนะครับ ถ้าจัดไว้ดีๆนี่ผมถือว่ายายเนี่ยโหดทีเดียวนะครับถ้าเอามาไว้อัญเชิญนะ ใช้ได้ดีในประลองนะครับ ในส่วนของหานซิ่นได้ skill ที่แบบว่า ไม่ค่อยจะได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับนานๆทีจะได้กดใช้ทีหนึ่งนะ skill นี้มีชื่อว่าเทพวารีฟื้นกลับนะครับเป็นการ heal SP ให้กับปาร์ตี้นะครับก็คือ heal SP 10 เป้านั่นเองนะเพิ่ม SP ให้กับตัวละครนะ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์คนละแบบนะครับแต่มองว่า skill เนี้ยน่าจะเป็นเหมือน skill เข้ามาประดับตัวหานซิ่นเฉยๆนะครับแทบไม่ได้ใช้นะ แต่ของยายเนี่ยได้ใช้จริงจังมากนะครับในส่วนของ skill อัญเชิญอันเนี้ยผมให้ยายนำไปอีก1คะแนนนะครับ skill นี้ยายกินขาดนะครับ ต่อมา skill สุดท้ายนะครับที่น่าจะเป็นตัวตัดสินแล้วว่าถ้าเราจะเลือกใครดีนะครับ ในส่วนของยายเนี่ยมาในรูปแบบของ skill จิต นะ skill สุดท้ายเนี่ย skill จิตของยายนะครับเป็น skill น้ำแข็งแช่นะครับ skill แช่3เป้านั่นเองนะ น้ำแข็งจับ3เป้า แต่ทีนี้ มันอยู่ได้แค่2 turn นะรวม turn ที่จับนะครับ turn แรกที่จับ ซึ่ง ถ้ามองไปที่ฝั่งของหานซิ่นนะครับมันไม่ได้เป็น skill จิต มันเป็น skill หลักเลย และเป็น skill น้ำแข็งจับ 3 เป้าเช่นกัน แต่ของหานซิ่นนะครับ อยู่ได้นานถึง 6 turn นะยายอยู่ได้ 2 turn และหานซิ่นอยู่ได้ 6 turn เพราะฉะนั้นถ้าโดนหานซิ่นจับได้นะครับ คุณคือเกมพลิกได้เลยนะ6 turn เนี่ยนานมากนะครับ รวม turn ที่จับ turn แรกด้วยนะ6 turn เนี่ย อันเนี้ยผมมองว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นสายปัญญาทั้งคู่แล้ว skill น้ำแข็งจับมันขึ้นกับค่าปัญญาด้วยหลักๆ เพราะฉะนั้นตรงสายทั้งคู่นะครับ ไม่มีใครผิดแปลกแหวกแนวนะ แต่อันเนี้ย ผมให้เทคะแนนให้กับหานซิ่นเลยนะครับ ในส่วนของ skill จับนั่นเองนะ อยู่ได้นานถึง 6 turn นะครับ จะไปใช้ได้ แทบจะใช้ได้ทุกกิจกรรมเลยนะครับสำหรับหานซิ่นนะ จะลุยหอลงด่านลงประลองอะไรแบบนี้ได้หมดเลย ยิ่งตะลุยสงคราม 100 วันเนี่ยยิ่งแบบว่าโอเคมากเลยนะครับ ในส่วนของหานซิ่นนะ จับติดดีมากนะครับ และถ้าเกิดโดน ศัตรู อัญเชิญมังกรมาเรายังมีเทพวารีฟื้นกลับนะครับ ในส่วนของเพิ่ม HP ให้กับปาร์ตี้นะ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ แล้วถ้าศัตรูโดนจับเนี่ยก็คือแข็งนานเลยนะครับ มันไม่ได้มีสลายเหมือนของคนนะ สลาย 6 เป้าแบบในประลองอ่ะมันไม่มี นะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าหานซิ่นเนี่ยมีประโยชน์ นะครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลย ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ อาวุธกันบ้างนะครับ ทั้ง2ตัวนี้นะ ในส่วนของอาวุธหานซิ่น แล้วก็อาวุธยายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาวุธยายกันก่อนนะ อาวุธยายเนี่ยจะเพิ่มค่า status อยู่ 2 ค่านะครับ นั่นก็คือเพิ่มค่าความไวบวก 5 นะ แล้วก็เพิ่มค่าปัญญา 65 นะครับ แต่ในส่วนของหานซิ่นนะครับ อาวุธของหานซิ่น จะเป็นเพิ่มเลือดนะครับบวก 5 และเพิ่มปัญญา 65 เท่ากันเลยนะ แล้วก็น้ำบวก 7 เท่ากันเช่นกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ของฝั่งยายเนี่ย ถ้าเราบวก 3 ได้เนี่ย มันเพิ่ม SP 300 แต้ม ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ SP 300 แต้มเนี่ย ยายอยู่ไม่เกิน 2 turn นะครับ ก็นอนแล้วนะ จะเพิ่มมาทำไม SP เยอะแยะนะครับ และถ้าเราข้ามไปดูในฝั่งของหานซิ่นนะครับ อันนี้พอบวก 3 ได้ไวมาถึง 35 แต้มนะครับ มันทำให้ถ้าเกิดว่า เอาบวกเข้าไปเลยหานซิ่นตอนนี้เลเวล 1 ใช่ไหมสมมุติว่าเราโชคเดียวเราเปิดมาได้เรามีทุนเยอะเปิดอาวุธหานซิ่นมาได้เป็นบวก 3 เท่ากับว่า ค่าไวเริ่มต้นเนี่ยมันบวกไปอีก 35 แต้มนะครับ เท่ากับว่าหานซิ่นนี้ไวเริ่มต้น115 ไอ้119 แต้ม โอ้เท่าตาเลยนะครับ เท่าตาจุติ 2 เลย ทีนี้ถ้าเราบวก 5 มันได้ status เท่ากันก็คือ 90 กับ 90 โอเค อันนี้สูสีนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า มันบวกคนละแบบ ของยายก็มีบวกไวเหมือนกันนะ บวกไว 5 แต่นี้บวกไวเลย 35 นะครับ แถมหานซิ่นยังได้ในส่วนของเลือดมาอีกนะครับทำให้เลือดเนี่ยสูงกว่ายายเยอะมากนะ เลือดบวก 5 นะครับ อันนี้แค่เวล1นะ ถ้าเกิดตีบวกเป็นเวล 5 รับรองเลือดบวกแบบ 10 กว่าเลยนะครับทำให้เลือดหานซิ่นเนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็ยืนได้นานกว่ายายมากเลยนะ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ skill อาวุธกันบ้างนะครับ skill อาวุธยายแล้วก็ skill อาวุธหานซิ่น skill อาวุธยายเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ น่าจะ ช่วยยายได้ประมาณ ยืนได้อีกประมาณ 1-2 turn นะครับ สำหรับ skill อาวุธยายนะครับ เมื่อยายสวมใส่อาวุธ เขาก็จะได้ skill ในส่วนของ skill หลบหลีกนะวิชาตัวเบานั่นเองฟุบฟิบฟุบฟิบนะครับ skill คล้ายๆกับจอมยุทธนะครับ เวลาอาชีพจอมยุทธเขาเลือดเขาใกล้จะหมด เขาก็จะหลบได้ทุกการโจมตีเลย แต่ว่ามันเป็นสุ่มหลบ แต่ของยายไม่สุ่มนะครับ การันตีหลบเลย 4 รอบนะครับ ตีมา 4 ฮิตก็หลบได้นะครับ หลบได้เลย 4 ครั้งนะ ของยายหลบได้ 4 ครั้งนะครับ แล้วก็หมด อันนี้คือต้องตีอาวุธให้ได้เลเวล 5 นะ ถึงหลบได้ 4 ครั้ง แล้วยายยังมีออร่าพุ่งด้วยนะครับ เวลาใส่อาวุธ แต่ในส่วนของหานซิ่นนะครับ อันเนี้ยเป็น skill โจมตี 3 เป้า นะ มันเป็น skill คล้ายๆกับ skill มังกรอัคคีนะครับ ทำรูปมาคล้ายๆกันเลย แต่อันนี้มันเป็นมังกรวารีนะ แต่อันนี้มันเป็น 3 เป้าไง ของอย่างของลิโป้มันเป็น 1 เป้าอะถ้ามังกรอัคคี แล้ว damage ถ้าเทียบ damage นะครับ ใกล้ๆเคียงกับโจมตีกระจายของธาตุไฟเลยนะครับ ในส่วนของ มังกรวารีนะครับ อันเนี้ย skill อาวุธของหานซิ่นนะครับ ถ้าตีบวก 5 ผมว่าน่าจะแรงพอตัวเลยทีเดียว นะ อันเนี้ยขึ้นกับค่าปัญญานะครับ skill ของอาวุธของหานซิ่นเนี่ยขึ้นกับค่าปัญญานะ เพราะฉะนั้นตรงสายนะครับ เกิดแบบเราไม่อยากใช้อาชาแบบนี้ เพราะว่าอาชา มันขึ้นกับสาย damage ซะส่วนมากนะครับ หลักๆเลย damage แต่ skill อาวุธของหานซิ่นเป็นสายปัญญา แปลว่าใช้อันเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ ทดแทนได้เช่นกัน นะ และนี่ก็คือข้อมูลของยายกับหานซิ่นนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอจะตัดสินใจได้หรือยังนะครับ ว่าเราจะเลือกใคร นะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้งานอะไรนะครับ หลักๆเลย ถ้าในประลองถามว่า ยายใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนมากหลักๆเลยเขาเอามาแช่แล้วก็อัญเชิญวาลี ในส่วนของหานซิ่นก็เช่นกันนะครับ แต่หานซิ่นนี่หลักๆ คือเอามาแช่อย่างเดียวนะ แต่ยายเนี่ยถ้าโดนแช่ turn ต่อไปก็หลุดแล้วนะครับ แต่หานซิ่นเนี่ยโดนแล้วก็อยู่ยาวไป6 turn เลย มันพลิกเกมได้ดีกว่ายายนะครับ แต่ยายก็พลิกเกมเวลาอัญเชิญวาลีนะครับพลิกเกมได้เช่นกันสร้างความรำคาญได้มากทีเดียวนะในส่วนของยาย นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปดูเอ็ดคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย